ค่ะ อันนี้นะคะพี่ป๊อปเปิ้ลก็จะมาให้ชมในเรื่องของการใช้วิกผมนะคะ ลูกค้าคะนี่เลย คือเราก็จะใช้นางแบบเนาะแบบหุ่นของเราที่ร้านนะคะ เวลาลูกค้ามาซื้อของที่หน้าร้านนะคะ เราก็จะ ไม่ได้ใส่ให้กับตัวบุคคลโดยตรงนะคะ ลูกค้าเพราะอะไรเพราะว่าเราอะขายงานเป็นงานมือหนึ่งนะคะ งานมือหนึ่งงานใหม่ คือลูกค้าทุกคนแฟนเพจทุกคนนะคะ ไม่ว่าใครก็ตามนะคะ มาที่หน้าร้านทุกคนจะอยากได้สินค้าที่เป็นตัวใหม่ ก็คืออย่างมันก็เป็นในส่วนของที่แม่ค้าจะต้องแบบว่า ขายความซื่อสัตย์กับลูกค้าเนาะเราไม่ใช่ว่าแบบว่าเฮ้ยลูกค้ามาไกลแล้วแบบเอางานเก่าๆหรืองานที่คนลองแล้วอะไรเงี้ยมาขายให้กับคนที่เขาไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นในกฎกติกาเดียวกันเลยที่หน้าร้านนะคะ เราก็จะ ใช้เกณฑ์เดียวกัน คือลูกค้าที่มาที่หน้าร้าน คุณชอบทรงไหนคุณเลือกแบบเลือกอะไรมาเลย หรือคุณจะมาดูแบบที่หน้าร้านแล้ว ชอบตัวนี้จะเอาตัวนี้อะไรเงี้ยเนาะเราก็จะใส่กับหุ่นนะคะ แบบนี้เลยให้ลูกค้าดู เช่น ใส่ยังไงคือกรณีที่สมมุติว่าลูกค้าพี่คะหนูชอบทรงนี้นะอะไรเงี้ยเนาะพี่ป๊อปเปิ้ลก็จะเอามาแนะนำให้ดูเนาะอย่างตัววิกผมของเรานะคะ ลูกค้าค่ะคือเรามีการสั่งผลิตมาโดยเฉพาะเลย เป็นไหมพรีเมียมนะคะ ลูกค้าเส้นไหมเป็นเส้นไหมที่มีคุณสมบัติเฉพาะเลย เป็นงานที่แบบว่า คือเหมือนผมจริงอะใส่แล้วมันดูไม่ปลอม ดูไม่โป๊ดูไม่หลอกตา คืออย่างโดยปกติแล้วเวลาเรา ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาซื้อวิกอะเนาะเขาจะกังวลที่สุดเลยในเรื่องของคุณภาพของผมของเส้นไหม เพราะฉะนั้นมาที่ร้านพี่ป๊อปเปิ้ลไม่ต้องกังวลเลยนะคะ นี่เลย คือเราขายความจริงอยู่แล้วค่ะ เรามีหน้าร้านเรามีตัวตนมีทะเบียนพาณิชย์ เพราะฉะนั้นสินค้าไม่ดีเราก็ไม่ขายเนาะมันเสียชื่อค่ะ เพราะฉะนั้นในส่วนของเราเราขายคุณภาพเราประกันราคาประกันสินค้าเขาเรียกอะไรนะรับประกันสินค้าด้วย คืองานพรีเมียมขายเกรดนี้ราคาเท่านี้ก็คือเท่านี้ลดแล้วเหลือเท่านี้ก็คือเท่านี้ ขายไปแจกไปในกับคนบางกลุ่ม เช่นอย่างลูกค้าที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนที่ป่วยคนที่เป็นมะเร็งคนที่แบบอะไรก็แล้วแต่ที่เขาไม่ใช่คนปกติค่ะลูกค้าค่ะทางร้านก็จะมีในส่วนของโปรโมชั่นพิเศษให้ก็คือขายไปแจกไปตามสถานการณ์เลยค่ะ คือแล้วแต่ว่าใครจะมาในเคสไหนอะไรยังไงเนาะแม่ค้าก็จะพิจารณาดูตามความสมเหตุสมผลนะคะ ไม่ใช่ว่าคือแม่ค้าก็มาแบบไม่ได้แบบร่ำรวยมากมายมหาศาลเนาะแต่เพียงแค่ว่าเราก็จะดูลูกค้าแต่ละกลุ่มแต่ละคนที่มาหาเรานะคะว่าเขาอะเป็นลูกค้าที่ต้องการใช้วิกเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าคนปกติแล้วเราจะชาร์จนะลูกค้าคือมันไม่ใช่นะ เราขายราคาสากลอยู่แล้วค่ะ ราคามาตรฐานตามเกณฑ์คุณภาพสินค้าของร้านของตัวเองที่มีการสั่งผลิตมาโดยเฉพาะอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสินค้าของแต่ละร้านนะคะ คุณภาพมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าจะ บอกว่าเฮ้ยทำไมตรงนู้นขายถูกตรงนี้ขายแพงตรงนั้นขายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ เพราะฉะนั้นอย่างตัวของแม่ค้าเองจะรู้อยู่แล้วว่าสินค้าของเราอ่ะ เราสามารถขายได้อยู่ในระดับไหนลดได้ในระดับไหน เพราะฉะนั้นคุณจะมาเอางานที่มันคุณภาพสั่งผลิตมาโดยเฉพาะมาขายในงาน เท่ากับเกรดราคาทั่วไป ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ทุกธุรกิจมีต้นทุน เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเข้าใจในส่วนของธุรกิจของแต่ละคนด้วยนะคะ ว่าคุณภาพงานของเขาอ่ะมันสมกับราคาที่เราจะต้องจ่ายไหม ถ้าคุณมาดูแล้วมันเฮ้ยมันราคามันแบบโห ราคากับคุณภาพสินค้ามันไม่โอเคเลย คุณก็ไม่ต้องซื้อนะคะ แต่ว่าถ้าคุณมองไปแล้วว่าเออเฮ้ยแบบงานเขาดีจริงนะ คุณภาพเขาได้จริงแล้วมันมี ความเหมือนผมจริงใส่แล้วดูมั่นใจอะไรเงี้ยเออจ่ายเท่านี้ก็มันก็โอเคอยู่นะมันก็ไม่แพงอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้ขึ้นอยู่กับผู้บริโภค แต่การตัดสินใจพิจารณาคุณภาพสินค้ากับราคามันอยู่ที่ความพอใจของผู้ซื้ออยู่แล้วนะคะ เราก็ขายตามความพอใจของผู้ซื้อเหมือนกัน ไม่ใช่ตามอารมณ์ของคนขายนะ คือคนซื้ออยากซื้อเราก็ซื้อเราก็ขาย คือขายคุณภาพอะค่ะลูกค้าค่ะเราไม่ได้แบบว่าอยากขายแบบยัดเยียดให้คุณซื้อเราหน่อยหรือนู่นนี่นั่นคือไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นคนที่มาซื้อของของพี่ป๊อปเปิ้ลเขามาด้วยใจทั้งนั้น คุณภาพสินค้าเขามั่นใจเขาปากต่อปากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรามั่นใจในสินค้าของเราเราขายตามเกณฑ์ของเราอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้วิกผมก็แวะมานะคะ นี่เลย วิธีการใส่นะคะ ลูกค้าค่ะจะสังเกตดูนะ มันจะมีตัวตะขอนะคะ นี่เลย เห็นไหมมันจะมีตะขอซ้ายขวา เนี่ยค่ะ ตะขอซ้ายขวา สอดเข้าไปในช่องริบบิ้นนะคะ ลูกค้านี่เลย เห็นไหมช่องริบบิ้นข้างหลังค่ะ คือใส่ให้มันเรียบร้อยนะคะ พี่ป๊อปเปิ้ลก็ให้ดู เห็นไหมนี่เลยค่ะ สอดให้เรียบร้อยแล้วก็สวมลงไปเลย คือใส่จากข้างหลังมาข้างหน้านะคะ คือวิกมันทำแรงๆได้อยู่แล้ว เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นวิกที่เรามีการ สั่งผลิตมาโดยเฉพาะค่ะลูกค้า คือใส่ไปปุ๊บเราก็หวีเราก็เซตอะไรได้จัดแต่งทรงจัดแต่งอะไรได้ปกติอยู่แล้ว